เฮ็ดหยังล่ะยายนี่ก็ได้
มาทางดังหึดหึดปันข่วยเลยเอ้ยเนาะนั่งดีๆนะมันสิตัวเขายังเฮ็ดแค่สิ่งอยู่
เฮ้ จังว่าเอาขาค้ำไว้นี่ล่ะข้อยย้าน
นี่จะปูนหุ่น สมันละกึยอยู่นี่
กินดีอยู่ดีอะเหลือ
เออ
อิหยังละเท่าใดหยังละมาเสิร์ฟมาหยัง
วางโอ้น่ะกูหัวของกินนะแซ่บ
ได้
เออ
ได้เนี่ยแซ่บๆมาฝากแล้ว
ว่ามันก็ต้องจังซั่นแหล้วจะแขก
มามากินกิน
พอดีเลยกำลังซุ่มแขว
จะหยังมาเฮือนเออ ใส่ยิงใจ
เออ
เปล่ากินแม่เฒ่าข่อยมาแล้ว
ข้าว
ไม่ใช่
แม่เฒ่าข่อยมาแล้ว
กินก่อนแม่เฒ่า
จะคำ
แม่เฒ่าข่อยมาแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บ
ได้หยังอะสู
บ่มีหยังดอกแม่
บักขามซื่อๆดอกไม่ใหญ่
อืม
อืม
ขามชมปั้นอีหยังดอกนี่
บักขามซื่อๆนั่งนั่งนั่งไม่ใหญ่นั่ง นั่งนั่ง
ชมก็ชมจักอีหยัง
นั่งนั่งนั่ง
กูกินเป็นอยู่บ่กูเฒ่าล่ะ
อืมอืม
มึงเลยไปกินได้ขีมสิเฮีย
อืม
ฮะ
เออก็นั่ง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 ก่อนนั่ง
อืม
เอา
ก่อนไม่ใหญ่นั่งก่อน
ควรจะไปหาหมอให้เจ้า
ถามก่อนว่ากูซ้ำกูนี่กินได้อยู่บ่
เออมาไทแขก
บ่ได้บ่ได้มันค่าเขียว
ไทแขกไทเฮือนมาเจ้าก็อย่าสิจังซั่นเด้อแม่ใหญ่เอ้ยห้ามห้ามใจเจ้าของไว้ในไทแขกมาเล่นน้ำ
อืม อืม
เอาแขกมึงสันติ
ไทแขกคอยนั่นตัว
โอ้ไผสิฮู้
อืม
กูจังกูฮู้จักอยู่กูว่าแต่ว่าแต่บ่แม่น
แซ่บเนาะ
ก็ฮู้จักอยู่เขามาเล่นน้ำเจ้าก็ฮู้จังซี่แต่เป็น
แขกมึง
แซ่อิ่มยายสิเงียมบ่
เฮือนซ่านบ้านซอง
อืม
เจ้าอย่าส่วนลวดเจ้าอย่าส่วนลวดเออเห็นลูกเขยก็ว่าน้ำดีๆไทแขกมา
ยามนี้เพิ่นเว้ากับแม่นี่
เออบ่บ่
เพิ่นเว้าคือว่าสิ
อันเว้ากันซื่อๆดอก
เรื่องปกติแม่นบ่โอ
เรื่องเรื่องปกติ
้
เข้าเรื่องปกติ
อืม
กูกำลังฮู้เด้นี่ว่าเป็นไทแขกมึง
อืม
อืม
กับลักบอกมาเฮือนเราก็สิเอิ้นแขกตัวยาย
เออ
โอ้ย
เพิ่นก็สิให้เกียรติให้หยังตัวเบิ่งท่ายืนท่านั่งเพิ่นนี่
เออ
อืม
กูสิกินนี่ได้บ่นี่น้ำไทแขกมึง
มีของมาอันต้อนรับแขก
กิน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 ป้ากินกินกิน เจ้าสิมากินอีหยัง
กิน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  อืมกิน
เนี่ยได้ว่ะ
คือจะฉี่แตกคนเดียว
อืม
ไทแขกอย่ามาอย่ามา
เอ้า กิน นี่
มันแต่บ้านเป็นจังซี่บ่
อุ๊ย เฮ็ดจังซี่บ่เฮือนนี่
บ่อันแม่ใหญ่ข่อยเราไปเคียนข้อยมาแล้วบ่ค่อยล้างมือมันบ่สะอาดปานใดนะ
โอ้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  โอ้
มันบ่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 สะอาด
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ของเฮือน
เออ
เฮ็ดเองบ่นี่เฮ็ด
หลังนี่
แม่นแม่นแม่นผมเฮ็ดเองครับสะอาดสะอาด
เองบ่
โอ
อืม
สะอาดค้รับป้าสะอาด
แซ่บเนาะ
กูสิเหลียวเบิ่งไผวะระวังแขกก็ระวัง
กินกินกินซับปมซับปม
แซ่บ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 
ลูกเขยนี่แหม
เออ
กินแม่กินกิน
กินมากิน
บ่นาง
อืม
กินกิน
สว่าแน่
กิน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 
เจ้าห้วย ได้แขกมันสิบ่ได้กิน
อืม นี่
มึงให้กูกินบักนี่มันคือบ่ให้กินบัดเรื่องของเรื่อง
ข้อยก็บ่ฮู้นำแหล้วอืม
ก็ลูกเคยเจ้าเนาะ
หึ
ข้อยก็แขกเนาะเจ้าก็ลูกเคยก็แม่เฒ่า
มึงสิให้กูเฮ็ดแนวใดวะบักนี่วะ
กิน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 ครับ
โอ้ยกินกินกินขับเพิ่นว่า
ไปไป
ไปไส
เจ้าบ่แม่นเจ้าบ่ได้แบ่งมูลแบ่งมั่งให้เพิ่นบ่ยาย
อุ้ยเอียนนี่มึงอย่าไปบอกน้ำมันเฮ็ดหยัง
ห่วยพฤติกรรมแบบนี้ข้อยก็ว่าเจ้าบ่ได้แบ่งมูลแบ่งมั่งให้แล้วนี่
เศร้าแน่อยู่จนสิตายไปแห้งไม่แบ่งให้มันเฮ็ดหยัง
นี่
กินเฮ็ดกินไปนี่มันคือสิเป็นหยังก็เดียว
โอ้ยเฉพาะเราบ่ให้กินดอก
โอ้ สภาพดีละน้อมันนี่เข้ากลางกันแวดๆใช้แขกก็ได้มัน
เออ
เอาเอาเอา
คือหูเรื่องไทเฮือนนี่หว่า
เอา
หึ
ฮะ
ข่อยอัน
เอา
ก็บ่ฮู้นำใด
ข่อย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 ไปเคียนกล้วยก่อนเด้อ
เมื่อกันเลย
โอ
งานก็บ่อยู่เด้อ้
ข่อยไปเคียนกล้วยก่อน
เนี่ยจัง วงแตกไปมึงดูนี่เด้อ
เพราะว่าให้เจ้าไปแบ่งมูลแบ่งมั่งเจ้าก็จะสิได้กินอาหารดีได้เขาว่า
เดี๋ยวนี้กูพอนำทางแม่นตายกูก็สิบ่เอิ้นขึ้นโลดดอกเด้อนี่เด้อ
จะลองเบิ่งเด้อยายเด้อจะลองเบิ่ง
กูสิบ่พาไปหาหมอหาหมอดอกเด้อกูมันพังมันร้อนมันบอกไปทางผุ่นเบิดได้นี่
เอา มื้อคืนจะกินเนี่ยเขากับหยังบัดนี้
เออบักอีอันนี้ก็ได้
เขาก็บอกทางดีเจ้าตัวล่ะยายอะดีโอ้
เอ อจะได้จะเป็นจังซี่เอออีอันนี้
จะได้จังนี้
โอ้เข้าขางกันลองซองเลยผากตุ่มเงยบักห่าหยา